ในส่วนของปอนกเชิญค่ะ มีวิถีชีวิตหลากหลายนะคะ อยู่ในทะเลสาบสงขลานะคะ เรามีทั้งการประมงนะคะ มีทั้งขนส่งมีอาจารย์รู้จักอยู่นะคะ ทะเลน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของทะเลสาบสงขลานะคะ ซึ่งเป็นทะเลหลวงเนาะเป็นทะเลสาบสงขลาตอนบนนะคะ ก็ในส่วนของทะเลสาบสงขลาตอนกลางก็จะมีเกาะ4เกาะ5นะคะ ก็จะโดดเด่นในเรื่องของรังนกนะคะ ตรงนี้ก็ครอบคลุมในส่วนของอำเภอสทิงพระนะคะอำเภอปากพยูนนะคะ ในส่วนของเกาะหมากต่างๆนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของทะเลสาบสงขลาตอนกลางก็จะมีเกาะแก่งค่อนข้างเยอะนะจ๊ะ เข้าสู่ในส่วนของทะเลสาบสงขลาตอนล่างค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของเมืองสงขลาเกาะยอน้องๆรู้จักเกาะยอไหมลูก เกาะยอมีอะไรโดดเด่นบ้างมีคำถาม ใครตอบได้บ้างเกาะยอมีอะไรโดดเด่นคะ มีนางเงือกโดดเด่นเลิศมากเกาะยอมีนางเงือกลูกมีนางเงือกอยู่ที่แหลมลูกค่ะ <laughs> แหลมสมิหลา เกาะยอเรามีผ้าปาเต๊ะรู้จักไหมคะ ผ้าทอเกาะยอใช่ไหมคะโดดเด่นนะคะเป็น signature นะคะเลิศมากนะคะเรามีนางเงือกตายแล้วนะคะ
เรามีอาหารค่ะเรามีอาหารที่เรียกว่าโดดเด่นนะแล้วก็มีวิถีของชุมชนค่ะที่เกาะยอจะมีความโดดเด่นอย่างนั้นนะคะส่วนนางเงือกเดี๋ยวน้องๆอาจจะต้องให้รถรางพาไปดูนะว่าอยู่ตร่งไหนนะคะ
เรามีอาหาร นะคะ ใช เดี๋ยวเราจะแวะ จับอะไรคะจับ อะไรคะ จับนมนางเงือก จับนมด้วยนะคะ นะคะเธอจะไปจับนางเงือกเธอไม่ได้นะคะเธอต้องไปจับนมนางเงือกนะ
พี่ออมสอนวิธีการจับนมนางเงือกให้ก่อนค่ะการจับต้องมียังไงบ้างคะ
การจับต้องมียกเว้นนะคะ
การจับต้องมียกเว้นนะคะ ให้เข้าไปดูใน TikTok นะคะว่าการจับเป็นยังไงเข้าไปในไหนคะพี่ออมคะ
นะคะ นะคะแอดเชอร์ออมนะคะ
โอเคค่ะ
นะคะ นะคะส่วนพี่ไปจับนมนางเงือกไม่ได้นะคะต้องให้จับหนุ่มๆมาจับนะคะเดี๋ยวพี่รอนะคะ นะคะรอ <laughs> นะคะรอนะ เนาะนะคะไม่ต้องเครียดนะคะวันนี้เราดูงานแบบไม่ต้องจริงจังนะคะเราสบายๆนะคะน้องได้รับความรู้เยอะแยะมากมายนะคะในส่วนของการศึกษาดูงานในของเทศบาลนครสงขลานะคะ เนาะนะ ไม่ต้องเครียดนะคะหายใจเข้านะคะแล้วก็หายใจออกด้วยนะคะอย่าหายใจเข้าไปอย่างเดียวนะฮะ น้องอย่าบอกว่ามีทริคมี
เอาละค่ะขอตัวแทนเลยค่ะขอตัวแทนจากคณะค่ะ
ขอตัวแทนเลย มาดูเนาะนะคะว่าเมืองของเธอกับเมืองของตัวเองกับเมืองของพี่เนี่ยนะคะเราแตกต่างกันเหมือนกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ คือในส่วนของความรับผิดชอบต่อสังคมใช่ไหมนะคะจริงๆเนี่ยนะคะพูดถึงในเทศบาลนครสงขลา ผู้บริหารมาแล้ว สวัสดีค่ะเชิญค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ ของนะคะ การศึกษาดูงานนะคะของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะคะวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านในวันนี้นะคะเดี๋ยว วันนี้ค่ะนะคะก่อนที่เราจะไปแนะนำผู้บริหารกันค่ะขอให้ทุกท่านเนี่ยนะคะรับชม VTR นะคะแนะนำผู้บริหารรวมถึงสถานที่ในเทศบาลนครสงขลาพร้อมกันเชิญรับชมได้เลยค่ะ สงขลาไปแล้วนะคะต่อมาค่ะขอแนะนำนะคะผู้เข้าร่วมต้อนรับนะคะคณะศึกษาดูงานวันนี้ค่ะ รองนายกเทศมนตรีนครสงขลาค่ะ นายอำพลธรรมปาโรค่ะที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนครสงขลาค่ะ นางสาววรรณภาไฉนวงศ์ค่ะผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมค่ะ นายทรงชัยบุญรัตน์ค่ะหัวหน้าฝ่ายปกครองค่ะ นางวิรดาณปาเสถียรค่ะหัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชนค่ะ นายจิรยุทธศรีรักษ์ค่ะนักจัดการงานทั่วไปชำนาญการค่ะ ต่อมาค่ะนางสาวภวนิชแก้วกูลค่ะนักพัฒนาชุมชนปฏิบัติการค่ะ ต่อมานะคะนางสาวแพรพลอยยศนพค่ะนักพัฒนาการท่องเที่ยวปฏิบัติการค่ะแล้วก็พวกเราค่ะทีมงานในส่วนของงานส่งเสริมการท่องเที่ยวฝ่ายอำนวยการนะคะ ต่อมานะคะก็จะแนะนำในส่วนของคณะที่มาศึกษาดูงานนะคะก็จะมีอาจารย์นะคะมาด้วยกัน3ท่านเนาะท่านแรกค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรยุทธนากาเดมค่ะ ท่านต่อมาค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรตายูดินอุสมานค่ะ ต่อไปค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ซูฟิกอร์มาโซค่ะ นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ท่านมาศึกษาดูงานเนาะต่อไปค่ะขอเชิญดร.ดนุพลสุนทรรัตน์ค่ะรองนายกเทศมนตรีนครสงขลากล่าวอะไรสักนิดนึงค่ะ
ผู้บริหารนะครับ ข้าราชการพนักงานเทศบาลของเทศบาลนครสงขลา มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เทศบาลนครสงขลาในวันนี้นะครับ ฉะนั้นจากวิทยาที่ท่านได้ดูไปเนี่ยนะฮะ ก็ จะได้เห็นว่าเทศบาลนครสงขลาเราเนี่ย เป็น ลักษณะเมืองที่เป็นที่ราบอยู่ ชายฝั่งทะเลนะครับ ซึ่งสงขลานี่จะได้เปรียบยะลาอยู่ พอสมควรเรื่องของทะเล เพราะว่า ยะลาไม่ติดทะเลแต่สงขลาติดสองทะเล นะครับฉะนั้นทางฝั่งทิศตะวันออกเนี่ยเราก็จะติดทะเลอ่าวไทยนะครับทางฝั่งทิศตะวันตกเนี่ยเราก็จะติดทะเลสาบสงขลาและทะเลสองทะเลก็จะมาบรรจบกันบริเวณปากอ่าว บริเวณที่มีหัวพญานาคพ่นน้ำนะครับ ซึ่งอีกสักครู่ คิดว่าหลายท่านคงเคยมานะครับ คงเคยมา แต่ถ้าท่านยังไม่เคยมาประเดี๋ยวเนี่ยทางเทศบาลก็จะจัดรถรางนำเที่ยวนะครับ ก็ท่านก็จะได้ไปดูหัวพญานาคพ่นน้ำนะครับและในพื้นที่ของเทศบาลนครสงขลาเราเนี่ยนอกจากเป็นเมือง สองทะเลแล้วเนี่ยนะครับเราก็มีสองภูเขา ก็มีทั้งเขาน้อยและเขาสองควนอยู่ใจกลางเมืองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเมืองสงขลาเนี่ยเป็นเมืองท่าพูดง่ายๆว่าเป็นเมืองท่านะครับ เป็นเมืองเศรษฐกิจตั้งแต่อดีต แล้วก็เป็นเมืองพหุวัฒนธรรมและในเขตเทศบาลนครสงขลาเนี่ย ก็จะมีชุมชน ทั้งชุมชนของไทยพุทธ ชุมชนของย่านคนจีนนะครับ และชุมชนของมุสลิม ซึ่งอยู่บริเวณบ้านบนนะครับฉะนั้นด้านเมืองเก่าเนี่ยจะเป็นพื้นที่พหุวัฒนธรรมอย่างแท้จริง แล้วก็อยู่กันมายาวนานนะครับ ด้วยความสันติสุขนะ แล้วก็มีความเป็นพี่เป็นน้องกันฉะนั้นในลักษณะของความเป็นเมืองของนครสงขลาของเราเนี่ยจึงเป็นเมืองที่สามารถจะเป็นต้นแบบให้หลาย ๆ เมืองนะครับ ในการอยู่ร่วมกันแบบว่าพหุวัฒนธรรมนะครับฉะนั้นนอกเหนือจาก เมืองที่เป็นพหุวัฒนธรรมมีย่านเมืองเก่า ซึ่งตอนนี้ก็มีการผลักดันไปสู่มรดกโลกนะครับ ซึ่งนอกเหนือจาก การเป็นมรดกโลกเนี่ยเราก็ คือนั่นนครสงขลาย่านเมืองเก่าเราเนี่ยมันก็จะเป็นองค์ประกอบหนึ่งสำหรับการสู่ เมืองมรดกโลกนะครับ แต่ว่าการจะสู่มรดกโลกจริงมันจะต้องมีลักษณะที่เป็น วัฒนธรรมที่ใหญ่นะเป็นลักษณะอารยธรรมขึ้นมาก็คือ อารยธรรมลุ่มทะเลสาบสงขลาซึ่งจะประกอบด้วยชุมชนอีกหลาย ๆ ชุมชนไม่ว่าจะเป็นสิงหนครซึ่งมีเมืองเก่านะครับ สิงหนคร แล้วก็ไปลุ่มทะเลสาบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝั่งทางจังหวัดสงขลาก็ไล่ไปตั้งแต่สิงหนครสทิงพระนะครับ ไปกระแสสิงห์ละโนดแล้วไปจนติดเขตของอำเภอหัวไทรนครศรีธรรมราชไปและอีกฝั่งก็จะเป็นเขตจังหวัดพัทลุงนะครับ พอรวมกันในลุ่มทะเลสาบสงขลาเนี่ยจนยันไปติดถึงลุ่มน้ำปากพนังด้วยนะครับ ตรงเนี้ยพอรวมๆมาแล้วอารยธรรมลุ่มทะเลสาบเนี่ยพอรวมกันมาปั๊บเนี่ยมันจึงสามารถจะมีความใหญ่พอในการที่จะไปขอความเป็นมรดกโลกนะครับฉะนั้น นอกเหนือจากในส่วนของ วัฒนธรรมแล้วเนี่ยทรัพยากรทางธรรมชาติในเขตเทศบาลนครสงขลาเนี่ยเราก็มีหาดทรายที่ยาวอยู่ประมาณ 9 กิโลเมตร ซึ่งเป็นหาดทรายที่มีความละเอียดนะครับ แล้วก็ มีความสวยงาม จากธรรมชาติเนี่ยจึงเป็นที่ดึงดูดของนักท่องเที่ยวที่ต้องการเข้ามาเที่ยวเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แล้วก็มีอารยสถาปัตย์ต่างๆนะครับที่อยู่ในเมืองเนี่ยค่อนข้างที่เยอะ แต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือ นางเงือกนะฮะหรือเงือกทอง ซึ่งบอกทุกท่านก่อนว่าเงือกทองเนี่ย มีตำนานครับมีตำนานแล้วก็ เป็นที่กล่าวขานว่าถ้าใครไปสัมผัสนมนางเงือกเนี่ยก็จะต้องกลับมาอยู่สงขลาแต่เดี๋ยวถ้าใครอยากอยู่สงขลาก็ <laughs> ลองดูนะครับ อันนี้ไม่ยืนยันนะแค่เคยได้ยินมาเฉยๆอย่างเช่นผู้ชายจับก็อาจจะได้ ภรรยาที่สงขลาอย่างนั้นก็ต้องมาอยู่สงขลาหรือถ้าผู้หญิงจับก็อาจจะมามีสามีที่สงขลาอันนี้ไม่ยืนยันนะครับ ลองดูได้นะลองดูได้ <laughs> ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ ก็ต้องขอ ต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีนะครับ โดยเฉพาะทาง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรยุทธนากาเยเราก็มีความสัมพันธ์ส่วนตัวกัน มีตำนานนะดรยุทธนามีตำนานนะครับ ก็ใครอยากทราบว่ามีตำนานไงก็ไปถามดรยุทธนาเองนะครับ ก็ยินดีต้อนรับขอให้มีความสุขใน การศึกษาดูงานที่มหานครสงขลานะครับ แล้วก็เรื่องของการดูงานเกี่ยวกับ CSR เนี่ยก็เดี๋ยวจะให้ทางเจ้าหน้าที่ของ สำนักปลัดเนี่ยได้พูดคุยให้ฟังนะครับว่าในส่วนที่มหานครสงขลาเราได้รับเรื่องของการดูแลเรื่อง CSR เนี่ยจากองค์กรใดในลักษณะใดบ้างนะครับ ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอบคุณมากครับ
นะคะขอขอบพระคุณนะคะดร.ดนุพล โสตรัตน์นะคะรองนายกเทศมนตรีนครสงขลานะคะที่ เล่าเรื่องเมืองสงขลานะคะได้อย่างสนุกสนานมากนะคะต่อมาค่ะในหัวข้อของ CSR นะคะก็นะคะวันนี้เรามีวิทยากรนะคะที่ สุดปังนะคะวันนี้นะคะ วิทยากรนะคะสุดปังเลยนะคะวันนี้ค่ะขอเชิญในส่วนของนางจันทิมาเลิศสโมสรค่ะผู้ช่วยนักพัฒนาการท่องเที่ยวนะคะมาพูดในเรื่องของ CSR วันนี้นะคะ พูดถึง CSR
นะคะสิ่งของช่วยเหลือจากชาวบ้านสงขลาค่ะที่ร่วมมือกันในวันนั้นนะคะที่บริจาคจากชาวบ้านค่ะที่มีเหตุการณ์ปะทะระหว่างชายแดนกัมพูชาค่ะบริษัทหาดทิพย์ค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะในการจัดรถนะคะขนส่งรับของไปมอบให้กับทหารผู้กล้าของเราค่ะ แล้วก็หาดทิพย์ค่ะเมื่อสักตอนเช้าดรได้ทางคณะนะคะได้เข้าไปในส่วนของ CSR ของหาดทิพย์ก็เขาก็สนับสนุนค่ะลานกิจกรรมอีกหนึ่งลานกิจกรรมของเราค่ะนั่นคือกิจกรรมโชว์พาวค่ะซึ่งมีปีที่แล้วปีนี้นะคะได้จัดถึง4ครั้งเป็นการทำเวทีโชว์พาวคือให้เด็กๆค่ะที่มีความสามารถทางกิจกรรมนะคะได้มีเวทีแสดงกิจกรรมการแสดงออกค่ะทางหาดทิพย์ก็ได้ร่วมกับเทศบาลนครสงขลาค่ะจัดลานกิจกรรมให้เยาวชนสงขลาได้มีพื้นที่การแสดงค่ะทั้ง4ครั้งนะคะในปีนี้ค่ะค่ะแล้วก็ต่อไปค่ะ ทางเทศบาลนครสงขลาค่ะก็ได้ร่วมมือกับบริษัทหาดทิพย์ค่ะในการรับมอบประติมากรรมทั้ง 4 ชิ้นค่ะบริเวณชายหาดชลาทัศน์นะคะเรียกว่าเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ค่ะมีทั้งนางเงือกรูปปั้นหนูแมวนะคะมอบให้บริเวณชายหาดค่ะให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวสงขลาค่ะได้มีจุดเช็คอินนะคะถ่ายรูปสวยๆกับบริเวณชายหาดแล้วก็น้องหนูน้องแมวค่ะเรียกว่าทางบริษัทหาดทิพย์ก็สนับสนุนมาเช่นกันค่ะ และอีกหนึ่งแห่งนะคะนั่นคือศูนย์บริการนักท่องเที่ยวค่ะที่หาดทิพย์มอบให้ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็น จากผนังว่างๆค่ะเราก็เนรมิตให้เป็นแผนที่การท่องเที่ยวค่ะเมื่อคุณมาเที่ยวย่านเมืองเก่าของสงขลาจุดแรกที่เราจะเข้าไปนั่นคือศูนย์บริการนักท่องเที่ยวของเทศบาลนครสงขลาก็จะได้พบกับแผนที่ค่ะซึ่งเรียกว่าก็รวมแหล่งเช็คอินนะคะร้านค้าต่างๆและจุดสำคัญแหล่งท่องเที่ยวให้ อยู่ในจุดของศูนย์บริการนักท่องเที่ยวค่ะและชั้น2ซึ่งอีกสักครู่นะคะเราจะพาคณะค่ะเข้าสู่ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะได้ไปดูสถานที่จริงกันค่ะนะคะแล้วก็ชั้น2ก็จะเป็นมุมเล็กๆค่ะให้เป็น มีโต๊ะมีเก้าอี้นะคะมีทีวีให้มีการจัดสันทนาการได้นะคะก็จะเป็นในการสนับสนุนของศูนย์บริการนักท่องเที่ยวค่ะ ค่ะและเทศบาลนครสงขลาร่วมมือกับบริษัทเชฟรอนค่ะเรียกว่าในการจัดเลนนะคะเพื่อให้นักเรียนนักศึกษานะคะเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการข้ามถนนนะคะแล้วก็การใช้รถนะคะที่หน้าบริเวณโรงเรียนวรนารีเฉลิมค่ะนะคะโดยบริษัทเชฟรอนได้มอบให้รวมทั้งเวทีค่ะที่จะมอบให้กับทางเทศบาลนครสงขลาได้ใช้เป็นกิจกรรมนะคะในการทำกิจกรรมต่างๆของเทศบาลค่ะนี่แหละค่ะคือเรื่องราวดีๆนะคะในการรับผิดชอบสังคมกับบริษัทที่มอบให้กับทางเทศบาลนครสงขลาที่ทางท่องเที่ยวจะนำเสนอให้ทุกท่านได้ทราบค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะก็ ถือว่าในเมืองสงขลาของเราค่ะก็มีหลายๆหน่วยงานหลายๆองค์กรนะคะที่ให้ความช่วยเหลือนะคะแล้วก็ รับผิดชอบต่อสังคมนะคะโดยการ มอบสิ่งของต่างๆนะคะหรือไม่ก็สร้างจุดแลนด์มาร์คจุดเช็คอินแห่งใหม่เนาะให้กับเมืองสงขลาทำให้เมืองสงขลาของเราค่ะถือว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่น่าเที่ยวและก็น่าใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะต่อมานะคะวันนี้ค่ะก็เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปรถรางชมเมืองกันนะคะก็วันนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปรวมกันนะคะแล้วก็จะมีของที่ระลึกมอบให้ หรือว่าทางอาจารย์ก่อนที่เราจะไปทางอาจารย์มีอะไรจะ พูดคุยนะคะสนทนากับทางเทศบาล
ครับรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานบัณฑิตศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาและประธานหลักสูตรนวัตกรรมการพัฒนาชุมชนครับ ก่อนอื่นก็ในนามมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะครับต้องขอขอบพระคุณในส่วนของเทศบาลนครสงขลาเป็นอย่างสูงนะครับที่ ใช้คำว่า ให้เกียรติมากๆนะครับ แล้วก็นำเรียนว่านักศึกษารุ่นนี้นะครับ เป็นนักศึกษารุ่นแรกของการปรับปรุงหลักสูตรใหม่ที่มีรายวิชา CSR นะครับ เป็นรูปธรรม โดยมีผมนะครับกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ตายูดินอิสมานเป็นคนสอนนะครับ แล้วก็จะ merge กับวิชาการสื่อสารในงานพัฒนานะครับ ฉะนั้นเนี่ยกลุ่มรายวิชาเหล่านี้นี่คือเด็กรุ่นแรกนะครับ แล้วก็กำลังจะบอกว่าเด็กรุ่นแรกของเรานะครับ หลักสูตรเดิมเราเป็นหลักสูตรการพัฒนาชุมชนนะครับ เด็กรุ่นนี้นะครับ ภายใต้การปรับปรุงหลักสูตรตอนที่ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภวีกอมาโซเป็นประธานหลักสูตรเนี่ยนะครับ แล้วก็ส่งต่อมายังอาจารย์สุภัตราแล้วก็ผมเนี่ย เราได้รับโจทย์ใหญ่จากมหาวิทยาลัยที่ใหญ่มากๆว่าเราจะผลิตนักพัฒนารุ่นใหม่ยังไงที่ไม่ใช่นักพัฒนาแบบ 2.0 ตอนนั้นทุกอย่างลงท้ายด้วยคำว่า 4.0 หมดจำไหมฮะจำได้ใช่ไหมฮะ การพัฒนาในศตวรรษนี้ลงท้ายด้วย 4.0 เราก็โดนโจทย์หนักจากมหาลัยว่านักพัฒเราทำยังไงไม่ใช่นักพัฒแบบ 2.0 สุดท้ายเราตอบโจทย์มหาวิทยาลัยได้ว่า 1 เด็กเราจบ 3 ปีครึ่งครับ คุณภาพทางวิชาการดีกว่าเดิมแต่จบ 3 ปีครึ่ง อันนี้คือสิ่งที่การันตีนะครับ แล้วเราก็กำลังจะผลิตบัณฑิตรุ่นนี้ออกไป ไม่ได้หมายความว่าเด็กจบ 4 ปีแล้วจะมีคุณภาพนะครับ แต่1เทอมหลังจากนั้นคือต้นทุนชีวิตของเขาที่เขาจะต้องไปต่อสู้กับโลกภายนอกนะครับ แล้วก็เราเลยดีไซน์รายวิชาหลายๆ รายวิชาที่สถานประกอบการต้องการ ตลาดแรงงานต้องการ แล้วก็เป็นเทรนด์ปัจจุบัน มันเลยทำให้เราตอบโจทย์มหาวิทยาลัยและสภามหาวิทยาลัยได้ว่า นวัตกรรมการพัฒนาชุมชนแบบ 4.0 เป็นยังไง และเราก็เป็นหลักสูตรเดียวในมหาวิทยาลัยที่จบ 3 ปีครึ่งนะครับ ต่อไปราชภัฏยะลาและ 38 ราชภัฏเราเลือกแล้วว่าเราอยู่ในมหาวิทยาลัยกลุ่ม 3 มหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น ฉะนั้นนะครับ 70 ชีวิตที่มาเนี่ยนะครับ ก็จะกลายเป็นนักพัฒนาสังคมและนักพัฒนาชุมชน โดยเฉพาะในบริบทพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ อันนี้คือผลผลิตที่เราจะผลิตออกมา ทำไมต้องเป็นเทศบาลนครสงขลานะครับ หนึ่งใน ช้อยส์ ที่เด็กๆเป็นคนเลือก ผมไม่ได้เลือกนะฮะ เด็กๆเป็นคนเลือกนะครับ บังเอิญว่าเลือกปุ๊บก็ตรงใจผมนะครับ พอตรงใจผมปุ๊บ ช้อยแรกที่ผมนึกปุ๊บ ผมก็คอนแทคหาท่านรองก่อนเพื่อนนะครับ ทีนี้ผมคิดว่า อ่ะ โอเค ผมไปเริ่มต้นที่หาดทิพย์ บังเอิญว่ามัน merge กันได้พอดีเป๊ะเลยฮะ เลยเป็นที่มาว่า ทำไมต้องเป็นพี่ปุ๊นะฮะท่านรองก็ assign มาชื่อแรกเลยนะครับ ผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ เคาะวันกันครับ และเด็กๆต้องบอกว่าเด็กๆตื่นเต้นมากนะฮะ อันนี้รู้สึกว่าบางคนนี้ยังไม่ได้นอนนะฮะเพราะกลัวไม่ตื่น นะครับ เพราะกลัวไม่ตื่น อาจารย์ยุบอกเลยว่าตีห้าเราออกมาตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะฮะตีห้าครึ่งคือรวมพลจากยะลา แล้วก็เดี๋ยวเราต้องกลับให้ถึงยะลาก่อน1 ทุ่มด้วย นะฮะทุกอย่าง fast track กันหมดเลยนะครับ อันนี้เล่าที่มาที่ไปนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสหน้าครับทางหลักสูตรนะครับ แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยคงจะได้รับความอนุเคราะห์จากเทศบาลนครสงขลาในส่วนของกิจกรรมการดูงานหรือใน part อื่นๆต่อไปครับ ขอบคุณครับ
นะคะขอขอบคุณนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรยุทธนาการินนะคะ เป็นอย่างยิ่งนะคะ